It's a beautiful day, we're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes? If we're trash, got a pocket full of cash, we can blow oh, shots of patrol, oh, and it's all ประเทศบูไนชื่อเป็นทางการเนกาลาบูไนดารุสซาลามมีพื้นที่5,765ตารางกิโลเมตรเมืองหลวงบันดาเซรีเบกาวันมีประชากร374,577คนภาษาราชการคือภาษามาเลศาสนาประจำชาติคือศาสนาอิสลาม นับถือศาสนาอิสลามอย่างเข่งคัดระบบการปกครองคือสมบูรณาญาสิทธิราชปกครองโดยกษัตริย์ระบบเศรษฐกิจบูในเป็นผู้ผลิตน้ำมันลายใหญ่อันดับ3มในภูมิภาคอาเซียนส่งออกน้ำมันถึง90%สกุลเงินดอนลลาร์บูใน ประเทศบูไนเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจส่งเสริมการลงทุนของภาคเอกชนประเทศบูไนให้สิทธิพิเศษแก่ประเทศสมาชิกอาเซียนในการลดอัตราภาษี it's a beautiful night